กลับมาเจออีกแล้วนะสำหรับกิจกรรมปาร์ตี้นะครับของห้องโอโซนนะตอนนี้เรามาเป็นกิจกรรมนะครับ Pebble นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ DECY เหมือนเดิม ตอนนี้เข้าไปแขกรับเชิญฝั่งโน้นนะครับ เล่นไงอ่ะตัวนี้เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นก็เรื่องของมึงนะครับเพราะมึงเข้ามากูบอกมึงแล้วนะครับ พ่ออ่ะพ่อมึงตายโอเคครับกูเข้าใจ ได้ไงอ่ะตัวอี <laughs> มึงมั่วแล้วสัตว์ รีบลงบ้านมารีบลงบ้านมาเร็วๆ เกมนี้น่าจะมันนะครับ มึงไม่ต้องเก็บรูนไอ้มึงไม่ต้องออกขวดมานะครับกูบอกก่อนเพราะว่าไม่มีรูนให้มึงเก็บกัน เอาแล้วยังไงนี่มาวิ่งเข้ามาแล้วมายก อัพยกอัพสตันเอายกเพื่อนอีกเอาโอ้โหมันนาเยอะหรือไงมึง นี่คนที่ออกของดีกว่าเนี่ยเป็นดิวิวซ่า ออกขวดมาไม่มีผลนะบอกทีมมึงด้วยเอาเฮ้ยเอ้ยโอ้โหย <laughs> ไอ้แจกเฉยเลย ไอ้เวฟ ดูเหมือนของเรานี่ เริ่มจะชิบหายตายห่ากันละ ไม่ร้องดิ <laughs> เขาบอกว่าไม่ร้องนะครับ <laughs> เอาแล้วมึงเขาด่ากากแล้วนะอย่าให้เสียชื่อแคนเหมือนเมื่อกี้นะเว้ยมึง รอบที่แล้วนี่ นะครับรอบที่แล้วเล่น แรมเพจ แพ้กระจายนะ เอาโยนมาเนี่ยสตันดิเฮ้ย ช้าไปแล้ว มึงสตันแล้วมึงก็ยกมาให้เพื่อนดิ ยกมาให้เพื่อนดิ นั่นแหละ หรือว่าคนหนึ่งโดนสตันเนี้ยมึงยกมาให้เพื่อนต่อดิ มึงดีดมาให้เพื่อนเอาเพื่อนโดนแล้วเว้ย สมมติว่าเราโยนไปใช่ป่ะคนหนึ่งดีดกลับมาเลยโดนเข้าไปบ้างคนหนึ่งดีดกลับมาแล้วคนที่เหลือสตันต่อ งงครับไม่มีรูนให้เก็บ <laughs> งงอะ <laughs> ออกขวดมาไร้ความหมาย ไม่มีรูนให้เก็บ เอาเอ้ยดูเหมือนจะโดนแล้ว เกือบตายแล้วมึง สกอร์ 1-1 แล้ว เยสโกวินิตนำไว้เบนซ์ เอาโดนโยนให้เพื่อนแล้วเว้ย รู้สึกจะโดนจะหลุดไปหนึ่งคน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งไม่พอดด้วยนะพอดเกมด้วย เอาดิเอาดิโอ้โห โยนเข้ามาโดนกลับมาโดนจับมาให้เพื่อนดิเออสตันดิสตันตีดิเออ เออแค่นี้แหละโอ้โหถ้ามึงคอมโบเหมือนเมื่อกี้ได้ฉันชัวร์ โอ้ โดนเพื่อนไปแล้วก็เพื่อนมาก็โยนกลับมาอีกทีนึงสตันตีทีนึงโอ้โห ไม่ต้องหรอก ให้มันจบไป อัพคลิปแล้วครับนะเราไม่มีการรีแล้ว เอาอะไรโยนให้เพื่อนโยนให้เพื่อนดิ โอ้ยมานาหมด <laughs> เอา มือสตันตัวเดียวกันดิเออ ได้ชัวร์ บอกไว้ก่อนนะ ขวดไม่มีความหมาย ออกขวดมาฝั่งนู้นไม่รู้เว้ย ออกขวดมากันหมด ขวดไม่มีความหมายนะครับเพราะว่าเราไม่มีรูน เออสตันดิ โอ้มึงก็ไม่สตันตัวที่มันใกล้จะตายวะเฮ้ย เออแล้วมันก็จะตายแทนเอง นั่นไงเรียบร้อยนั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง กูว่าแล้วไง เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยอย่างเว้ย <laughs> ไม่ง่ายถุย เกือบตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอาตัวเรทมาไว้โหดดิ ของมันจะได้เรทโหดๆกันซะหน่อย ปาร์ตี้อยู่ครับ ถ่ายสดครับพี่ เอาโยนมาโยนไกลเพื่อน เออ stun ต่อ stun ต่อ เออ stun ต่อยกยกยก เออนั่นแหละ เออโหยมึง combo อะไรอย่างเงี้ยได้กันแต่เช้าเลย ไม่มีใครออกรีมานาให้เพื่อนเลยเว้ย เอายังไงยังไง เอ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบโดน ดีไหมดิดีไหมเพื่อนดิ โอ้ยดูข้างบนทิ้งติ๊กไว้คนเดียว เออสตันยก ตี ตี เออแค่นั้นน่ะ เอฟเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอฟนะ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปเอฟต่อ เอาโยนมา โยนกลับให้เพื่อน เอาเพื่อนอยู่ไกลเกิน <laughs> เฮ้ย มึงไม่ดูเลยเฮ้ย มึงโยนเพื่อนไป มึงคิดว่าเพื่อนจะโยนกลับได้เหรอ เออ มึงก็แค่ใกล้ๆหน่อยดิเฮ้ย มันโยนกลับไม่ได้อ่ะ แหมแบบนี้คิดร้ายกับเพื่อนนี่หว่า พาเพื่อนไปตายนี่หว่า <laughs> เฮ้ย ออกรีมานามาคนหนึ่งดิ เอากระโดดโยนนะโยนคืนดิ โยนมาให้เพื่อนดิ อุ้ย มึงไม่โยนมาให้เพื่อน สตัน สตัน เอ้ย ตายหาแล้วตายหาหิวหมดเลยเว้ย สตันดิ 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 เอาแล้วเว้ย ใครมีวันนาสตันดิเอ้ย โอ้โหยตาย มึงตาย อย่างนั้นน่ะ เรียบร้อย ว่าแล้วไง ไม่รอด เอาแล้วไงตอนนี้6-5แล้ว โอ้โห GPA ฝั่งนู้นดำโด่งเลยว่ะ ดำทุกคนเลยอะดำโด่งทุกคนเลย แต่ว่าเราได้เปรียบอยู่เรามี4คนเรามี5คน ฝั่งนู้นมี4คน ดูไอ้เบนซ์ดูเบนซ์ จับภาพที่เบนซ์ก่อนครับ เบนซ์ยังไงเบนซ์ยังไง ยังไงโอ้โหโดนโยนนะโดนโยนแล้วยังไงโยนให้เพื่อนต่อยังไงโอ้โหโดนสตันอีกแล้วยังไงโยนกลับมาโยนกลับมาดิ โอ้โห ไม่โยนกลับมาให้เพื่อน <laughs> แล้วก็พินคนที่หนึ่งไว้นำโด่งไว้310เท่าไหร่วะ ที่หนึ่งอ่ะไอคนชื่ออะไรวะอะไรซ่าซ่า โอ้โห โอ้โหโอ้โหมึงคิดว่ามึงเตะลูกบอลแล้วไงเนี่ยบินกระจาย ฟูฟุ้นเลยมึง โยนกันไปโยนกันมา เย้8-8แล้วฮะ ออกรีมานาสักคนหนึ่งอย่างนี้ดิ จะได้รีมานาให้เพื่อนด้วย เฮ้ยกระโดดสตันดิสตันสตันอยู่ดิสตันดิโอ้โหมึงไม่สตันนะ ยกดิยกดิ ทำออกนะ ผ่านไปแล้ว10 นาที โยนกลับมาโยนกลับมาให้เพื่อนโยนกลับมาให้เพื่อน โยนกลับมาให้เพื่อนดิ ไม่โยนอะไรกันวะเนี่ย เอาตายตาย ตาย อุ้ยแหลกแหลกแหลก แหลก โยนมาโยนมาให้เพื่อนโยนมาโอ้ได้เอาตายเอา อะไรวะของเราเยอะกว่านะเฮ้ย มึงคอมโบไม่ได้อีกอะ เห็นปะเข้าไปมั่วอีกอะเห็นปะ ตายตาย นั่นแหละนั่นแหละ เอาไปแจกกันเอาไงเอาไง โอ้โหโอ้โหนั่นแหละนั่นแหละมันโยนมานั่นแหละ เอายกเพื่อนในกันแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย เย้เก็บ2เว้ย Stun ต่อดิ stun ต่อดิเฮ้ย <laughs> ถ้ามึงยกแล้วมึงตีเองอะโหมันเจ็บกว่านะ เพราะว่า damage มันเยอะอะ เออ stun ยกยกยกเออนั่นแหละ ไม่มีใครออก blink เลยเว้ย <laughs> เออมึงน่าจะแบ่งสายกันนะ คนนี้ออกสายถึกไปเลย ตัวแท้ง <laughs> อันนี้สาย damage เออ อะไรประมาณนั้นน่ะ <laughs> เอ้ามึงก็โยนกลับมาให้เพื่อนวะ คนนี้เพื่อนโยนไปก็โยนกลับมาดิ <laughs> โอ้โห เมื่อกี้อะถ้ามึงโยนมาให้เพื่อนอะมึงรอดแล้วเนี่ย เยส ได้ blink ละ blink อะคิง blink แล้วไปโยนมาให้เพื่อนเลย เออ มึง blink เข้าไปแล้วโยนให้เพื่อนอ่ะ แล้วให้เพื่อน stun อ่ะ อย่างนี้จะดีกว่า เพราะว่าฝั่งโน้นไม่มี blink เลย มันออกสาย damage มันออก Spell Charge แล้วก็ไอ้ Codex Spell Charge ทั้งหมดอ่ะ แล้วรองเท้าเว้ย รองเท้ามีรองเท้าวิ่งสองคน รองเท้าไม้ไหนดีอ่ะ โอ้โห เพื่อนอยู่ไกลเกิน โยนให้เพื่อนไม่ได้ โอ้โหเจอ Codex อีก ไอ้โยนมาดิ โยนมาดิ โอ้โห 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 เอาแล้วไปยกกันหมดเลย เอา โยนกันผิดอีก เอา ไอ้คิงอ่ะ คิงมี blink อ่ะ คิง blink เข้าไปแล้วโยนมาให้เพื่อนอ่ะ เพื่อนสอดรอ stun กัน เออ นั่นแหละ stun ดิ เออ เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย โอ้โห Codex ก็มีเว้ย โอ้โห เบนซ์ เบนซ์ เฮ้ย เบนซ์อะเอาเบนซ์ดิ เอาเบนซ์ดิ เออ นั่นแหละ เอาดิเอาดิยก ก็มึงไปยกเพื่อน <laughs> มึงไม่ยกมันมึงไม่ยกมึงเองวะฮะ มึงยกแล้วมึงได้ตีด้วยอ่ะเออแล้วมึงยกเพื่อนใส่มันมันแค่นั้นน่ะ มึงยกแล้วมึงเอาลงแล้วมึงตีได้200กว่า100กว่า200กว่า เนี่ย damage 203อ่ะ200กว่า โอ้ยเจอ โคเด็กเว้ย พวกมึงเข้าไม่แบบเป็นจังหวะกันน่ะมึงเกิดมาแล้วมึงเข้ามึงเกิดมาแล้วมึงเข้าอย่างเงี้ย มึงลงอกันแบบ skill นัดกันดีๆสักครั้งหนึ่งดิเออ มึงมาตายทีละตัวมึงตายแล้วมึงก็มาตายอีก บ้านมาตายอีก นี่หลังป่าหลังป่าหลังป่าหลังป้อมมาหลังป้อมมา เออนั่นน่ะในต้นไม้อ่ะในต้นไม้สตันดิ ยกดิยกดิเออแหละ อยู่รวมกันไว้นัดทีดิ โอ้เมื่อกี้ไม่ได้เลย เข้ากันทีละคนทีละคน เรา4-5นะมึง เอายังไงวะ ไอเวฟยังไงวะไม่ตาย ไอคิงคิวแม่งเยอะว่ะ เยดโดออกอะไรวะน่ะออก BKB เหรอ ไม่มีใครสายถึงสักคนเลยเหรอ เหมือนวันนั้นน่ะเว็บอะเออ เว็บสาย hard อะคิดดู เอาเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วยกดิ เออ ในเบนซ์เปรี้ยวเบนซ์สดเบนซ์สด หลังตัวนึงหลังตัวนึง ดีดิเอา stun ดิคนนึงอะ stun ดิ เออ เริ่มได้เลยเว้ย ฝั่งโน้นนี่ของก็ยังเป็น spell charge ครับ มีคนหนึ่ง Codex น่าจะมี Codex สองคนละคนสุดท้ายก็ Codex มีสายถึงคนหนึ่งเว้ย ไอ137 13 1537อ่ะ เอา hard แม่งชัวร์แน่ เห็นปะมันมีสายถึงคนหนึ่งนะเห็นปะ เอาไม่ลงไอ้ตัวนั้นนะ โดนเฉยเลย โอ้โหออกของลดเวลากดด้วยวะ เดี๋ยวฝั่งนู้นแม่งรวยแล้วนะ รวยหานะไม่ได้นี่แล้วเนี่ยเห็นปะไอเฮดไอได้ฮาร์ดแล้วอะ ถึงแล้วเนี่ย เนี่ยไอคนได้ฮาร์ดเห็นปะอยู่หน้าป้อมเห็นปะได้ฮาร์ดอะ ได้ฮาร์ดเราสเปลชาร์จ ถึงแล้วอะ เยสเป๊ปจะออกดาบไฟมาแล้วเว้ย ได้รถกรอบคนหนึ่ง ตัวแทงไม่มีเพื่อนเลยเว้ยเฮ้ยโยนเพื่อนมาสตันนี่ สตันก่อนเออ มันออกฮาร์ดตายยากเออ ฮาร์ดตายยาก <laughs> ยกเหมือนลูกบอลเลยเว้ย ไม่มีใครออกแทงเลยรู้สึกจะออก รถเกาะสองคน ต้องสายโคเด็ก สายโคเด็กสองคน ไอเบสจะออกอะไรวะคาถาฟ้าเหรอ โยนเหรอโยนสามเหรอเบส <laughs> เอ้าเขาดูของก็รู้อะนะเขาก็ต้องรู้เออ เอาโยนโยนเอาโยนกลับเอาขาป้อมแล้วมึงเอาแล้วไงป้อมยิงมึงเอาสตันเออเอาไม่ตายเฮ้ยโดนฝั่งนู้นน่ะยังไม่ตายอ่ะ เอามาแล้วยังไง หลังช่วยอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบิงมาแล้วน่ะในป่าหนักหน้าดิเออนั่นน่ะสตันดิสตันดิสตันดิเฮ้ย เออแรกคนละตัว เออป้อมดิป้อมดิ เอาไปเยอะกว่า จบเลยจบเลยจบเลย จบเลยจบเลย20 นาทีละ นานมาแล้วนานมาแล้ว รีบ end เลยรีบ end เลย รีบ end ป้อมเลยเร็ว อ้าวรู้สึกจะชูดซวยเลย เอาโดนกลับอีก เอา ครับ โอ้ย41-46 ของเราไม่ออกอะไรวะน่ะออกดาบไฟก็มี BKB อ๋อดาบไฟสองคน ออกสายถึงคนหนึ่ง มึงโยนเพื่อนยกเพื่อนใส่ยกเพื่อนใส่มึงทำไมมึง ไม่โยนแล้วตีอะตีไปเองวะแรงอีก ตอนอยู่ใกล้ๆอ่ะยกเองเลยดิถ้าตอนอยู่ไกลค่อยโยนเพื่อนไป ปั๊มดิปั๊มดิปั๊มดิ เออปั๊มปั๊มปั๊ม เออ เออ ปั๊มดิปั๊มดิ <laughs> ปั๊มเท่านั้นนะ สายโคเด็ก สุดแล้วน่ะ ยกมันไม่เข้าหรอกไอ้ตัวนั้นน่ะเห็นปะ จะได้ดาบไขว้แล้วน่ะ อะ มันถึก มันถึกมันถึกแล้วอ่ะไอ้ตัวนั้นน่ะ ออกฮาร์ดมาเออเนี่ยมีแม่งสเปลชาร์จดาบไฟ โอ้ชน <laughs> มันโยนมาชนกันเลย เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยโอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย หลังมึงอ่ะ อุ้ย ปั๊มดิปั๊มดิ <laughs> เออปั๊มดิปั๊มดิปั๊มดิ เออ เอาไงโดนแล้วไง เอาอะไรไปยกอะไรให้เพื่อนแล้วเนี่ย โดนลุมโดนลุมเรียบร้อยไม่รอด <laughs> ดูดิยกเพื่อนกระจาย ป้อมดีเอ้ยเอาหลังเข้าตัวหนึ่งแล้วมึง ออกคาถาฟ้ายก3อ่ะเบนออกคาถาฟ้านี่หว่า เพราะว่าใครออกคาถาฟ้าอีกวะ เยส เฮ้ย pebbles นี่ออกดาบสีมันโหดเหรอ ฮะคิง อ๋อ มึงไม่รีบมาป้อมมันเดี๋ยวก็แพ้มัน22 นาที23 24 25 25 นาทีละ ยังไงป้อมป้อมดิ เออเออตีป้อมดิเออ เออ ตัวนั้นมันดับไขว้ ออกฮาร์ดอ่ะถึกแล้วเนี่ย ถึกอ่ะ โหยก3 4 4กว่าจะตายป้อมป้อมป้อม เร็ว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  หลุดไปคนหนึ่ง หลุดไปอีกคนละป้อมเลยตีป้อมดิตีป้อมดิ ป้อมดิป้อมดิเอ้ยมันหลุดไปคนหนึ่งกันเหลือ3 คนอ้าว3 คนนะฮะเฮ้ย ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ อ่ะจับภาพไปที่คิงครับตอนนี้ ยังไงคิงยังไงคิงยังไงโอ้ยวิ่งเข้าไปยกยังไงสตันตีโดนยกต่อยังไงสตันทีนึงดิ ยังไม่ได้ไม่ได้ยกยกยก ยังไม่ได้ นี่นี่ ถึกฮะออกดาบสามสีมาถึก นี่ฝั่งนึงก็แม่งฉลาดให้ป้อมยิง เอาละเว้ยคิงมึงตายนะมึงบวกกับป้อมเลยนะ3 คนเว้ยเอาละเว้ย เอาละเว้ยฮะ หลุดไป2 คนอีกคนหนึ่งที่ว่าไม่หลุดอ่ะโอเคจบละฮะกิจกรรม